คลิปนี้เรามาโอนย้ายแอปธนาคารกรุงเทพไปอยู่เครื่องใหม่เบอร์ใหม่นะครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้คือเครื่องเก่านะครับ อันนี้คือแอปแบงค์นะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ เราไปเปลี่ยนเบอร์ก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่เครื่องเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ
แล้วเรามากดที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ แล้วเราใส่รหัสพินของเราให้เรียบร้อยนะครับ
เรามาเปลี่ยนเบอร์ใหม่ตรงนี้นะครับ
เราลบเบอร์เก่าแล้วใส่เบอร์ใหม่ได้เลยนะครับ
เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเราบันทึกนะครับ
หลังจากนั้นเขาจะส่ง OTP ตรงนี้นะครับที่เครื่องใหม่แล้วนะครับ แล้วเรานำไปกรอกที่เครื่องเก่านะครับ
036585 นะครับ 036585 เขาให้เรายืนยันด้วยการจดจำใบหน้านะครับ ทีนี้เรากดต่อไปเลยนะครับ ขออนุญาตสแกนใบหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมสแกนใบหน้าเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนเบอร์มือถือสำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำเครื่องใหม่เบอร์ใหม่กันนะครับ เครื่องเก่าเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่เบอร์ใหม่แล้วนะครับ อย่างแรกเลยไปโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้เขาโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรากดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะไปกดข้างนอกนะครับ เรามากดเลยนะครับ เราอนุญาตให้เขาติดตามนะครับ เราอนุญาตให้เขาแจ้งเตือนนะครับ เราเริ่มต้นใช้งานนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกวิธีการเข้าใช้งานได้นะครับ เราสมุดเงินฝากหรือว่า Be First เรามีบัตรไหมผมไม่มีนะครับ รหัสประจำตัว ผมใช้สมุดเงินฝากแล้วกันนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราใส่เลขที่บัญชี 10 หลักนะครับ แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนนะครับ ผมใส่เลขที่บัญชีและเลขที่บัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดตกลงเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ แล้วตรงนี้เราต้องยอมรับนะครับ เราเลื่อนเพื่อที่จะให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วกดยอมรับนะครับ นี่คือ Gmail ของเรานะครับ เรากดต่อไปนะครับ เขาจะส่งรหัสมาให้เราอีกครั้งหนึ่ง เราคอยดูตรงนี้ไว้นะครับ 604259 604259 ตอนนี้เขาให้สแกนใบหน้าอีกครั้งนะครับ ของเครื่องใหม่เบอร์ใหม่นะครับ บอกว่าลงทะเบียนใช้แอปสูงสุดได้ 3 เครื่องโปรดเลือกเครื่องที่ไม่ต้องการใช้ออกนะครับ ผมเลือกเครื่องนี้ออกนะครับ เลือกเครื่องนี้ออกนะครับ เขาบอกว่าลบอุปกรณ์ที่เลือก เราลบแล้วนะครับ ยืนยัน ใส่รหัสผ่านเรานะครับ อันนี้ก็มีข้อความแจ้งมาแล้วนะครับเขาบอกว่าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเรากดต่อไปเลยนะครับ ต่อไป ต่อไป ตอนนี้เราก็ทำรายการสำเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าบัญชีของแอปเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เป็นการโอนย้ายแอปของธนาคารกรุงเทพนะครับ ไปเครื่องมือถือใหม่และไปเบอร์ใหม่ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ